ขอบคุณครับ ต่อไปท่านชุติมาคชพันธ์เชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันชุติมา คชพันธ์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลจากภาคใต้ค่ะวันนี้ดิฉันมีเรื่องเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวใต้นะคะห้าเรื่องนะคะที่จะขอฝากผ่านท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเรื่องที่หนึ่งนะคะเป็นเรื่องของขอสไลด์ด้วยค่ะ เป็นเรื่องของโครงการขุดวางท่อระบายน้ำเสียใต้คลองเลียบถนนราชยินดีหรือที่เรียกกันติดปากว่าคลองสามสิบเมตรนะคะตอนนี้เกิดปัญหาอุปสรรคคือสร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณดังกล่าวและพื้นที่ใกล้เคียงตลอดจนเกิดปัญหาการใช้เส้นทางสัญจรของประชาชนซึ่งบริเวณนี้ได้มีการขุดปิดหน้าดินเพื่อวางท่อทำให้มีน้ำจากใต้ดินขึ้นมาทำให้ดินบริเวณนั้นเป็นโพรงจนเป็นบ่อทำให้กำแพงทรุดตัวถนนพังและถ้าสังเกตจากในรูปนี้นะคะจะเห็นว่ามีหินมีดินทรายในระบายในท่อระบายน้ำทำให้ตื้นเขินและเกิดน้ำล้นตลิ่งได้หากฝนตกหนักจึงขอฝากไปยังเทศบาลนครหาดใหญ่ให้รีบดำเนินการก่อสร้างให้เสร็จโดยไวเนื่องจากตอนนี้เข้าสู่ฤดูฝนของภาคใต้แล้วหากยังปล่อยไว้แบบนี้จะเกิดปัญหาตามมาและเกิดปัญหาน้ำท่วมในบริเวณนั้นแน่นอนและที่สำคัญท่านจะเห็นว่าก่อนหน้านี้มีเพื่อนสมาชิกได้กล่าวไปแล้วนะคะเป็นเรื่องที่สำคัญมากขอให้เร่งดำเนินการโดยไวนะคะเรื่องที่สองค่ะพี่น้องประชาชนที่ตำบลลานข่อยอำเภอปะพยอมจังหวัดพัทลุงนะคะเดือดร้อนจากการสัญจรยากลำบากเนื่องจากการเดินทางที่ต้องอ้อมไกลในการข้ามฝั่งเดิมพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่อยู่อาศัยมายาวนานแล้วตอนหลังมีการสร้างอ่างเก็บน้ำจึงกลายเป็นเกาะขึ้นมาเป็นแยกเป็นสองส่วนนะคะประชาชนกำลังรอการสร้างสะพานเชื่อมระหว่างสองฝั่งอยู่นะคะโดยองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะเทศบาลตำบลลานข่อยร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงได้ทำหนังสือขอความร่วมมือไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วแต่ณตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ยังรออยู่นะคะเนื่องจากกรมชลประทานไม่สามารถอนุญาตเองได้กรมอุทยานก็ไม่ทำอะไรนะคะจึงขอเร่งนะคะเร่งดำเนินการให้มีการจัดทำสะพานนะคะตรงบ้านห้วยน้ำใสโดยเร่งด่วนค่ะ ประเด็นต่อไปค่ะความเดือดร้อนอีกต่อไปนะคะคือของพี่น้องชาวจังหวัดพัทลุงก็คือชาวบ้านเดือดร้อนจากน้ำท่วมเนื่องจากมีการทำถนนใหม่นะคะแต่ท่อที่ใช้คือมีขนาดเล็กทำให้เกิดน้ำท่วมขังระบายไม่ทันในฤดูฝนนะคะจะเห็นจากภาพนี้นะคะว่าน้ำท่วมเข้าบ้านเรือนนะคะที่จังหวัดพัทลุงอำเภอเขาชัยสนนะคะแล้วก็เป็นแบบนี้มาระยะหนึ่งแล้วนะคะซึ่งในอนาคตประชาชนวางแผนไว้ว่าจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะในบริเวณนั้นจึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไขโดยเร่งด่วนด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ ปัญหาน้ำประปาไม่ไหลนะคะในขณะนี้นะคะคลองนี้เป็นคลองที่แห้งเนื่องจากมีการกั้นฝายทำชลประทานนะคะในหมู่ที่เก้าตำบลท่าแคอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงตอนนี้ชาวบ้านแก้ปัญหาด้วยการดูดน้ำจากคลองมาใช้อยู่นะคะซึ่งจากคลองเองก็บางทีก็มีสารเคมีจากคลองทำให้น้ำไม่สะอาดนะคะจึงของบประมาณจัดทำเจาะบ่อบาดาลนะคะจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือให้การประปาส่วนภูมิภาคขยายการบริการถึงจุดนั้นค่ะ ต่อไปค่ะเรื่องที่ห้าเรื่องสุดท้ายนะคะ ลักษณะเดียวกันค่ะ แต่เป็นอีกที่หนึ่งคือหมู่สิบตำบลท่ามีหลำจังหวัดพัทลุงนะคะ เกิดปัญหาน้ำอุปโภคบริโภคไม่ปลอดภัยเนื่องจากสูบน้ำจากลำคลอง มีโอกาสปนเปื้อนสารเคมีจากการเกษตรนะคะ ต้องการน้ำประปานะคะ ต้องการให้การประปาส่วนภูมิภาคขยายขอบเขตการให้บริการประชาชนจนถึงบริเวณนั้นนะคะ จึงขอฝากท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยดำเนินการแก้ไขโดยเร่งด่วนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ